สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มครับ อริยมรรคคลิปนี้นะครับเสนอตอนสุขัลลิกานุโยค 2 แบบครับ สุขัลลิกานุโยค 2 แบบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับท่านจุนทะว่า 1. สุขัลลิกานุโยคของมิจฉาทิฏฐิ จุนทะอาจจะมีปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นทั้งหลายกล่าวกับพวกเธออย่างนี้ว่า พวกสมณะสักยะปุตติยะ อยู่กันอย่างตามประกอบด้วยสุขัลลิกานุโยคประกอบตนให้ชุ่มอยู่ด้วยความสุขดังนี้ จุนทะเมื่อปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นกล่าวอยู่อย่างนี้ พวกเธอพึงกล่าวกับเขาว่าอาวุโสสุขัลลิกานุโยคชนิดไหนกัน ก็สุขัลลิกานุโยคมีอยู่มากมายหลายอย่างหลายประการดังนี้ จุนทะสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้ เป็นการกระทำที่ต่ำทรามเป็นของชาวบ้านเป็นของชนชั้นปุถุชนไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อความดับความสงบระงับ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งความรู้พร้อม ไม่เป็นไปเพื่อนิพพานสี่อย่างอย่างไรเล่าสี่อย่างคือ 1. คนบางคนในกรณีนี้เป็นคนพาลฆ่าสัตว์มีชีวิตแล้วเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุขให้อิ่มหนำนี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่ 1 2. จุนทะข้ออื่นยังมีอีกคนบางคนในโลกนี้ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ แล้วเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่ 2 3. จุนทะข้ออื่นยังมีอีก คนบางคนในกรณีนี้กล่าวเท็จแล้วเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่ 3 4. จุนทะข้ออื่นยังมีอีก คนบางคนในกรณีนี้อิ่มเอิบเพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้าให้เขาบำเรออยู่ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคข้อที่ 4 2. สุขัลลิกานุโยคของสัมมาทิฏฐิ จุนทะอาจจะมีปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นทั้งหลายกล่าวกับพวกเธออย่างนี้ว่า พวกสมณะสักยะปุตติยะ อยู่กันอย่างตามประกอบด้วยสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านั้นเป็นแน่ดังนี้ พวกเธอพึงกล่าวกะเขาว่า หาใช่อย่างนั้นไม่ ปริพาชกเหล่านั้นไม่ได้กล่าวแก่พวกเธอโดยชอบแต่กล่าวตู่พวกเธอด้วยคำไม่จริงไม่แท้ จุนทะสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้เป็นไปเพื่อความนายความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความดับความเข้าไปสงบระงับเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพานโดยส่วนเดียวสี่อย่างเหล่าไหนเล่า จุนทะสี่อย่างคือ 1. ภิกษุในกรณีนี้เพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่หนึ่ง 2. จุนทะข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่สอง 3. จุนทะข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเพราะความจางคลายไปแห่งปิติ จึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยะเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่สาม 4. จุนทะข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสทั้งหลายในกาลก่อนจึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความมีสติเป็นธรรมอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้เป็นสุขัลลิกานุโยคที่สี่ จุนทะสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้แลเป็นไปเพื่อความนายความไกลกำหนัดเพื่อนิพพานโดยส่วนเดียวจุนทะนั่นแหละคือฐานะที่มีอยู่คือฐานะที่ปริพาชกผู้เป็นลัทธิอื่นทั้งหลายจะกล่าวอย่างนี้ว่าพวกสมณะสักยะปุติยะอยู่กันอย่างประกอบด้วยสุขัลลิกานุโยคสี่อย่างเหล่านี้ดังนี้ พวกเธอพึงกล่าวกะเขาว่าอย่างนั้นถูกแล้วปริพาชกเหล่านั้นกล่าวกับพวกเธออยู่อย่างถูกต้อง จะกล่าวตู่พวกเธอด้วยคำไม่จริงไม่แท้ก็หาไม่ได้ นี่คือตอนสุขัลลิกานุโยค 2 แบบครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับอริยมรรคหนทางอันประเสริฐคลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ